สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอนะคะ มัน <laughs> เอาแล้ว วันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อ ทำนายทายทักสงครามโลกครั้งที่สามจะเกิดช่วงจังหวะไหน เวลาไหน ปีไหนอีกนานไหม เผื่อที่จะได้เตรียมตัวรับมือนะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ขอจับ ทำนายทายทัก ปราบ สิบเอ็ดอุ้ยเมื่อกี้ก็หนึ่งสิบเอ็ด สิบเอ็ดนี่หมายถึงอะไร สงครามโลกครั้งที่สาม ขอดูจะเกิดขึ้นแบบ รวดเร็วหรือจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป สามสิบหก ยี่สิบสี่ อุ้ยคำทำนายทายทักเน้นเหรอคะ อุ้ยทำไมขึ้นเลขสามเต็มเลยพศเหรอพศยี่สิบสี่นี่กำลังกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะทำนายทายทัก ยี่สิบสี่ แล้วก็สามสิบแปดสามสิบเจ็ด สามสิบหก สามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปด หมายถึง จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม นับถอยหลังเหรอ ตอนนี้พศสองพันยี่สิบสี่ใช่ไหมล่ะคะไพ่ขึ้นมาจริงๆตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หัวใจเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทุก ทุกทุก ทั่วโลกเลยค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลกเลย ได้บอกกล่าวผ่านไพ่ยิปซีแม่หมอ ซึ่งเป็นไพ่ทำนายทายทัก แม่หมอถามในหัวข้อจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามวันไหนเวลาไหน สิ่งที่จะเกิดขึ้นให้นับถอยหลังนะคะนับถอยหลังนับถอยหลังอย่างไรเพราะว่าขึ้นไพ่สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดแต่อันนี้ขึ้นสามสิบแปด สามสิบเจ็ด สามสิบหก นับถอยหลังหมายถึงอย่างไร หมายถึงว่า แม่หมอต้องแกะตัวเลขแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวนะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ด สิบ เก้า โอ้โห ประมาณ อีกประมาณกี่ปี เดือนสิบเอ็ดเหรอ ขึ้นโชคชะตาบาป เดือนสิบเอ็ดจะเกิดเหตุร้ายแรงที่สุด เดือนสิบเอ็ดของปีนี้จะเกิดเหตุวุ่นวายที่ทำให้ทุกข์ให้เศร้า ถามว่ายังเป็นสงครามไหม เป็น แต่จะไม่เป็นชนิดแบบต้องลงนิวเคลียร์หรืออะไรนะคะ แต่จะค่อยๆเป็นรอบนอก จะค่อยๆเป็นรอบนอกของ ทั่วโลกทั่วทิศทั่วสารพัด รหัสที่จะเกิดขึ้นก่อนของรหัสประเทศ จะมีเลขสามเลขแปด จะมีเลขสามเลขเลขเจ็ด จะมีเลขสามเลขหก รหัสประเทศที่จะเกิดขึ้นนะคะ หรือจะเป็นสามสิบแปด สามสิบเจ็ด สามสิบหก ซึ่งแม่หมอไม่รู้รหัสประเทศนี้ หรือจะเป็นเลขเจ็ด หรือจะเป็นเลขสามก็ได้ค่ะ ประเทศเหล่านี้นะคะจะเกิดขึ้นก่อน จะค่อยๆเกิดขึ้น รอบวงนอกนะคะ จะค่อยๆเกิดขึ้น จะเกิดการเดินจาก จะเกิดการตัดสินใจ สิ่งนี้จะถูกคิดพิจารณาอยู่ระยะประมาณสัก ประมาณสักช่วง ประมาณสักช่วงนี้กำลังคิดพิจารณา แต่เหตุการณ์จะเกิดขึ้นเดือนสิบเอ็ด เดือนสิบสองของปีนี้ จะร้ายแรงสุดนั่นก็คือจะเป็นเหตุการณ์ที่วุ่นวายไปหมดเลยค่ะ วุ่นวายไปหมด คำว่าวุ่นวายไปหมดนี้ในอนาคตนะคะ ในนะในอนาคตอีกประมาณสักสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดเดือน สามสิบเจ็ด เดือน จะเกิดความวุ่นวายทะเลาะเบาะแว้งได้มีการตัดสินใจ ได้มีการตัดสินใจให้เกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นคืออะไร เหตุการณ์อะไร ขอชัวร์นะคะ เหตุการณ์อะไร ไฟ มายา โอ้ อีกสามปีข้างหน้า อีกสามปีข้างหน้าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะ อีกสามปีเป็นอย่างที่แม่หมอเคยพูดมา อีกสามปีข้างหน้าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม ตอนนี้พศยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม เกิดสงครามโลกครั้งที่สามนั่นก็คือได้มีการยิงนิวเคลียร์เลยค่ะ ได้มีการถล่มกันแบบนิวเคลียร์เลยค่ะ นี่คือคำทำนายนะคะ ในช่วงที่ ในช่วงที่ ในช่วงที่พศสองพันห้าร้ อยสาม สี่ ห้า หก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ช่วงนี้คือช่วงที่หยั่งเชิงกัน ช่วงนี้คือช่วงที่ทะเลาะเบาะแว้ง ช่วงนี้คือช่วงหาคนผิด หาบุคคลที่ผิดที่รับในผลของการกระทำที่ทำให้เกิดความวุ่นวาย แล้วพอพศยี่สิบเจ็ด พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นั่นคือต่างคนต่างไม่เอาแล้วต่างคนต่างทำร้ายกัน ต่างคนต่างล้ม คือทำร้ายล้างล้าง เอ่อเกิดภัยพิบัติอย่างใหญ่หลวงคือพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อีกสามปีข้างหน้านะคะ อีกสามปีข้างหน้านี้เตรียมตัวเลยค่ะ เพราะช่วงนี้จะเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างทั้งภัยธรรมชาติ ทั้งผู้คนที่เห็นแก่ตัว ผู้คนที่ป่วยทางจิตใจทางทาง ผลกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้แล้วค่ะ แล้วที่สำคัญสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยรอบนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีผลกระทบหลายๆด้าน อาจจะมียังไม่ใหญ่แต่ในจะเกิดช่วงเป็นบางช่วงเป็นบางกลุ่มเป็นบางเป็นบางจุดนะคะ ช่วงนี้นะคะพศสองพันยี่สิบสี่ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดจะเริ่มเข้าเลยค่ะ เริ่มเข้าจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันหลายๆอย่างเกิดขึ้น ซึ่งจะทำมาถึงความวุ่นวาย หลังจากนั้นก็จะเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นจนไปหนักสุดพศสองพันยี่สิบเจ็ด นั่นคือการที่กดปุ่ม กดปุ่มให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สาม โดยที่จะไม่มีการกลั่นกรอง โดยที่จะไม่มีการปรึกษาหารือ โดย โดยจะไม่มีการบอกกล่าวแล้วค่ะ เหตุการณ์วันนั้นจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันชนิดแบบคือ ไม่มีสติสัมปชัญญะแล้วค่ะ เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นอย่างน่ากลัวมากคืออีกสามปีข้างหน้านะคะ ช่วงนี้คือช่วงที่กำลังจะเกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นถ้าผู้คนได้ฟังข้อความของแม่หมอแล้วให้เตรียมตัวนะคะ คุณมีเวลาอีกสามปีเตรียมตัวเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ส สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นภายในสามปีนี้ค่ะ จนไปถึงพศสองพันยี่สิบเจ็ด จะมีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่น่ากลัวเกิดขึ้นค่ะ นี่แหละค่ะคือการทำนายทายทักที่แม่หมอได้สื่อออกมา เตือนทุกคนนะคะ สงครามโลกครั้งที่สามอีกสามปีจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยการที่ไม่ต้องมีเหตุการณ์บอกกล่าวล่วงหน้า อาจจะเกิดขึ้นโดยฉับพลันค่ะ แต่สถานการณ์ทุกวันนี้ให้คุณขยับขยายสะสมอาหารการกินหรือ หาช่องทางที่จะไปอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ เพราะว่าคุณมีเวลาอีกสามปีนะคะ เพราะช่วงที่เดือนสิบเอ็ดปีนี้จะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เตือนค่ะ เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนี่เป็นเดือนที่ให้ทุกคนได้มีบางอย่างที่เตือนให้ทุกคนให้ระวังแล้วก็เตรียมตัวไว้ พอหลังจากนั้น สิบเอ็ด สิบสอง ของเดือนนี้ของปีนี้นะคะ เหตุการณ์จะเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนไปถึงพศสองพัน ยี่สิบเจ็ด นั่นเหตุการณ์จะรุนแรงที่สุดคือไม่มีการกล่าวการบอกเตือนไม่มีอะไรทั้งสิ้นนั่นก็คือเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นแบบฉับพลันค่ะนี่แหละค่ะเป็นการทำนายทายทักจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แม่หมอขอถามท่านในหัวข้อนี้นะคะว่าสงครามโลกครั้งที่สามจะมีไหมแล้วจะเกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นเกิดขึ้นค่ะเกิดขึ้นจริงๆค่ะแต่ระยะประมาณอีกสามปีพศสองพันยี่สิบเจ็ดค่ะช่วงนี้คือช่วงที่กำลังโยนความผิดให้กันช่วงนี้คือช่วงต่างคนต่างหาคนผิดต่างคนต่างใส่ร้ายกันแต่พอมาถึงช่วงนั้นแล้วซึ่งคิดมากหาทางออกไม่เจอแต่ละคนที่ก่อก่อให้สิ่งนี้เกิดขึ้นต่างโยนความผิดให้กันก่อเกิดไฟก่อเกิดไฟก็คือสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างคือไม่ต้องการคนรับผิดชอบไม่อยากได้อะไรแล้วคืออยากล้างผลาญให้จบสิ้นไปโดยการล้างระบบใหม่เลยนั่นก็คือการยิงสิ่งบางอย่างขึ้นท้องฟ้าซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวเหลืออีกประมาณสามปีค่ะสิ่งนี้จะค่อยๆทยอยปีที่อีกสามปีพศยี่สิบเจ็ดจะเป็นปีที่น่ากลัวที่สุดนั่นแหละค่ะเตรียมตัวรับมือไว้เลยนะคะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะถ้าใครยังอยู่ต่างประเทศหรืออยู่เมืองนอกอย่างนี้นะคะให้พยายามหาเสบียงหรือหาสิ่งที่เราพอจะเตรียมมือรับกับสถานการณ์นั้นๆที่เกิดขึ้นด้วยนะคะนี่แหละค่ะแล้วเรามาดูนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะแนะนำอะไรเราอีกไหม อันนี้ขอจงใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะเพราะว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่แม่หมอก็อยากรู้ว่าจะเป็นอย่างไรนี่คือการทำนายทายทักของแม่หมอนะคะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงขอให้เราใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ อาทิตย์ โอ้ยย้ำอีกแล้วอ่ะ ขนลุกเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกนะคะท่านอยากบอกว่า ไฟกำลังจะมาไฟกำลังจะมา จงหาบ้านที่มั่นคงจงหาที่หลบภัยจงหาสถานที่ที่พึ่งพาอาศัยจงหาสถานที่ร่มเย็นจงหาสถานที่เขียวขจีที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วคุณจะปลอดภัยแล้วคุณจะพบกับชีวิตใหม่นี่คือสิ่งที่ท่านบอกมานะคะเพราะฉะนั้นให้เรานะคะ หลังจากที่แม่หมอทำนายทายทักมาเมื่อกี้นะคะให้เราวางแผนไว้นะคะให้ไปอยู่ในสถานที่ร่มเย็นสถานที่เป็นสีเขียวสถานที่ที่เป็นบ้านของคุณสถานที่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะสิ่งนี้จะช่วยให้คุณนะคะกำเนิดเกิดใหม่มีการเกิดใหม่แล้วเน้นนะคะคำนำทำนายทายทักอันนี้คือถูกต้องแล้วนะคะที่แม่หมอพูดมาเมื่อกี้โอ้ขนลุกเลยท่านอยากบอกนะคะให้เตรียมตัวค่ะให้เตรียมตัวให้วางแผนให้ไปหาอยู่ในสถานที่ที่ให้เป็น บ้านของเรานะคะ ให้ความร่มเย็นให้ให้คำขอพร เพราะต่อไปนะคะ จะมีแต่ความร้อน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 เผาผลาญไหม้ไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างนำมาซึ่งความเจ็บปวด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะหลบหลีกที่ท่านอยากจะแนะนำนะคะ ท่านอยากบอกว่าคำทำนายนี้เชื่อถือได้นะคะ แล้วที่สำคัญท่านอยากบอกว่าให้เราไปอยู่ในสถานที่ที่ร่มเย็นสถานที่ที่เป็นอันศักดิ์สิทธิ์ สถานที่เป็นธรรมชาติ นั่นก็คือสถานที่ใต้ร่มไม้ใหญ่ สถานที่ใต้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยสรรพสัตว์ที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอยู่นะคะ ซึ่งแม่หมอก็ไม่รู้ความหมายที่ท่านบอกมาแต่แปลมาได้แบบนี้นะคะ เพราะสิ่งนี้จะทำให้ชีวิตของเราหลุดพ้นจากความร้อนของบางอย่าง ซึ่งจะเผาผลาญผิวหนังของเราเผาผลาญร่างกายของเราเผาผลาญลมหายใจของเรา เราต้องไปอาศัยอยู่กับ ต้นไม้แห่งชีวิต แล้วเราจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองกับความสงบสุขจะได้กำเนิดเกิดใหม่ เพราะเป็นช่วงของโชคชะตาต้องล้างผ่านค่ะ ต้องล้างผ่านด้วยพลังงานความร้อนค่ะ นี่แหละค่ะ ความหมายค่ะ ซึ่งแม่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เลขสามสิบห้า ห้าสิบแปด แล้วก็เลขสี่แล้วก็เลขห้าสิบสามนะคะ นี่แหละค่ะ คงจะจบหัวข้อวันนี้แค่นี้นะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เพราะสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ แม่หมออยากให้ทุกคนนะคะ จงผ่านการคิดพิจารณากลั่นกรองให้ ให้ใช้สติในหัวข้อนี้นะคะ วันนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ